ก็ตั้งจิต ให้เป็นกุศลเป็นปุพพเจตนาในการที่จะประดิษฐาน เสาอโศกซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งพระรัตนตรัยนะ ได้ประดิษฐานณ บ้านสอยดาวนี้นะ แห่งนี้สถานที่ปฏิบัติธรรมตรงนี้ นั้นขอให้เราท่านทั้งหลายตั้งใจนะ ตั้งใจในการที่จะบอกว่าพระศาสนาพระรัตนตรัยได้มาหยั่งรากลึกณดินแดนแห่งนี้ เรียบร้อยแล้วฉะนั้นเราจะอัญเชิญ เสาอโศกซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของพระรัตนตรัยคือพุทธรัตนะธรรมรัตนะ สังฆรัตนะพระรัตนตรัยจะได้สว่างรุ่งเรืองประดุจดวงประทีป ประดิษฐานณที่แห่งนี้ ให้เราท่านทั้งหลายได้ ได้พากันชื่นใจแล้วก็สุขใจแล้วก็มีสภาพจิตใจที่เป็นไปด้วยความเปี่ยมล้นไปด้วยความเชื่อมั่นพัฒนาไปถึงปัญญา เอาเลยยกเลย
ยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหตุชยสุชยมังคะเล
โพชฌงค์คือองค์แห่งการตรัสรู้ตปสาคือความเพียรอิสริยสังวราคือการสำรวมระวังอิปิดบาป สัพพนิสขะคือการสละกิเลสให้หมดสิ้นจากขันธสันดานด้วยอานุภาพ แห่งการประดิษฐานเสาอโศกลงณสถานที่แห่งนี้ขอพระรัตนตรัยศาสนาของพระชินเจ้า จงเจริญ มั่นคงสถาพรในบริเวณแห่งนี้ ขอพระธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงสว่างรุ่งเรืองประดุจดวงประทีปแผ่ไพศาลเข้าไปในกระแสชีวิตของหมู่สัตว์ทั้งหลายทั่วหน้าขอให้กระแสชีวิตของสัตว์ทั้งหลายของหมู่สัตว์ทั้งหลายจงประชุมในศีลสมาธิปัญญา ศีลจงเป็นปัจจัยเกื้อหนุนต่อพฤติกรรมสมาธิเป็นปัจจัยเกื้อหนุนต่อจิตใจ ปัญญาเป็นปัจจัยต่อการปรับทัศนะความเห็นจนสามารถ แทงตลอดอริยสัจสี่คือทุกข์ด้วยการกำหนดรู้สมุทัยด้วยการละนิโรธด้วยการประจักษ์แจ้งมรรคด้วยการอบรมและเจริญ ขอเทพเทวดาอารักษ์พรหมที่เป็นสัมมาทิฏฐิทั้งหลายจงอารักขาสถานที่แห่งนี้ ขอพระรัตนตรัยพระศาสนาของพระชินเจ้าจงสว่างรุ่งเรืองประดุจดวงประทีป แผ่ไพศาลเข้าไปในหมู่สัตว์ทั้งหลายไปในจตุรทิศ คือทิศเหนือทิศใต้ตะวันออกและตะวันตก ดุจสิงห์ที่คำรามไปในทิศทั้งสี่จะถึงอนุทิศทิศเบื้องต่ำและทิศเบื้องสูง ขอพระธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงสว่างรุ่งเรืองประดุจดวงประทีป เหมือนธรรมจักรที่หมุนไปแล้วณที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงปฐมเทศนาณป่าอิสิปตนมฤคทายวัน แขวงเมืองพาราณสี ทำให้มนุษย์เทวดาและพรหมทั้งหลายได้แทงตลอดอริยสัจธรรมเข้าถึงการดับกิเลสสิ้นจากวัฏทุกข์ อย่างครบถ้วนแม้ชั้นใดด้วยการเราข้าพเจ้าทั้งหลายได้มีโอกาสได้มาประดิษฐาน เสาอโศกลงณสถานที่แห่งนี้จงเป็นปัจจัยเกื้อหนุนให้กระแสชีวิตของข้าพเจ้าทั้งหลายจงมั่นคงในพระรัตนตรัยคือพุทธรัตนะธรรมรัตนะสังฆรัตนะ จนสามารถพัฒนาญาณปัญญาจนแทงตลอดทุกขสัจจะสมุทัยสัจจะนิโรธสัจจะและมรรคสัจจะเจริญรุ่งเรืองจนสามารถทำให้กระแสชีวิตพ้นจากกิเลสและกองทุกข์โดยรวดเร็วโดยฉับพลันด้วยเทอญ ดึงปัญหาเหล่านั้นมาด้วยสติใช้ปัญญาวิจัยแยกแยะแก้ปัญหาได้อย่างรวดเร็ว ฉะนั้นเหมือนม้านี่แหละ เหมือนม้าอาชาไนยนี่แหละ ฉะนั้นพระสงฆ์คฤหัสถ์และบรรพชิตทั้งหลายเหล่านี้เป็นต้นต้องฝึกฝนพัฒนาปัญญาให้ทันท่วงทีต่อสถานการณ์และเหตุการณ์ในการที่จะแก้ปัญหาโดยเฉพาะทันต่อกิเลส ไม่ยอมเป็นทาสของกิเลสไม่เอาปัญญาไปรับใช้ตัณหาแต่ใช้พัฒนาปัญญามาจัดการตัณหาจัดการมานะทิฏฐิหรือจัดการโลภะโทสะให้ทันท่วงทีให้ทันต่อสถานการณ์ไหวไหม ไหวไม่ไหว ไหวนะได้แล้วนะได้สัตว์ตัวที่สามแล้ว สิงห์หมายถึง พระธรรมแผ่ขยาย ช้างหมายถึงช้างศึกหมายแกล้วกล้าอาถรรพ์ม้าหมายถึงรวดความรวดเร็วของสติปัญญา วัวเดี๋ยวนี้ ตัวสุดท้ายคือวัว วัวเนี่ยบ่งบอกถึงความอดทน วัวเนี่ยเขาเรียกวัวอุสุภะ ไอ้วัวอุสุภะเนี่ยเวลาฝึกดีแล้วเนี่ยมันสามารถลากเกวียนได้ห้าร้อยเล่มเกวียนนะ มีพละกำลังขนาดนั้นนะ แล้วเวลามันให้ แบกแอกแบกไถเนี่ยมันยอมตายคาแอกคาไถ บ่งบอกถึงพระสงฆ์ และพุทธบริษัทเนี่ย ยอมรับใช้รับภาระธุระพระศาสนา ทั้งคันถธุระ วิปัสสนาธุระ พวกเราก็คือพุทธบริษัทก็คือทั้งไวยาวัจไมย บุญที่สำเร็จต่อการขนขวายในกิจของสงฆ์ ในการที่เป็นพุทธบริษัทเนี่ยอุปถัมภ์อุปการะปัจจัยสี่ ทำนุบำรุงพุทธศาสนาเนี่ย ไม่ยอมทิ้งภาระหน้าที่คาแอกคาไถแม้ชั้นใด พุทธบริษัทมีภิกษุเป็นต้นก็แบกภาระธุระพุทธศาสนายอมตายคาพระศาสนาไม่ทิ้งพระศาสนา ใครมีหน้าที่เผยแผ่เผยแผ่ใครมีหน้าที่อุปถัมภ์ค้ำจุนก็อุปถัมภ์จนลมหายใจสุดท้ายจะขาดก็ไม่ยอมทิ้ง ภาระ คือคันธาธุระวิปัสสนาธุระจนตายไปคาพระรัตนตรัยแล้วก็ได้ประโยชน์จากพระรัตนตรัยอย่างนี้เป็นต้น ตกลงไหวไม่ไหวสัตว์สี่ตัวเนี่ยมาประดิษฐานที่ตรงนี้แล้ว มีทั้งราชสีห์มีทั้งช้าง มีทั้งม้ามีทั้งวัว อันนี้บ่งบอกถึงคุณสมบัติของพุทธบริษัท อ้าวใครมีครบไหม ถ้าไม่ครบไปฝึกให้ครบ เอ้าข้อแรกไปณที่ไหนกล้าประกาศคุณความดีไม่หวั่นไหวไม่สะทกสะท้าน มีไหมข้อนี้ เจอความไม่ดีทั้งหลายไม่ยอม ประกาศบอกแนะนำ ให้ความไม่ดีทั้งหลายหลบไป ความดีต้องปรากฏแทน แล้วเจอปัญหาอุปสรรคไม่เคยท้อเลยฟันฝ่า บุกป่าก้าวไปใจสู้ แล้วมีปัญญารวดเร็วมากในการแก้ปัญหา แล้วมีความบึกบึนอดทนทนแดดทนฝน ยอมรับภาระธุระพระศาสนาจนตัวเองตายมีครบไหม มีไม่มี
ไม่ครบ ไม่ครบ
ใครไม่มีบ้างเนี่ย นะไม่มีไปดูบ่อยๆไปเวียนเสาโศกแล้วเอาเอาสิงห์มาเอาราชสีห์มาไว้ในตนเอาช้างมาไว้ในตนก็ผลักออกมาให้เป็นคุณสมบัติของพุทธบริษัทให้ได้
มี
ถ้ายังไม่ได้ก็ไปวนอยู่นั่นแหละ <laughs> วนไป วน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 ไปจะรู้สึกว่าโอ้ ราชสีห์มาสิงแล้ว ช้างมาสิงแล้วม้ามาสิงแล้ววัวมาสิงแล้ว เอาเอามาพูดอย่างนี้ราชสีห์สิงบ้างยังเนี่ยดอดเข้าไปสิงหรือยัง ในฐานะที่เป็นอุบาสกอุบาสิกาใช่ไหม ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาจนตัวเองตายตายคาแอกคาไถไหวไหม ห้ามทำตาต้องทำตาเหมือนราชสีห์ ห้ามทำตาเหมือนแพะ <laughs> แพะเนี่ยทำตายังไงอ่ะ เวลาเขาจะบูชายันเขาอะไรบูชายัน
แพะ
เขาราชสีห์เลือกแพะ
แพะ
นะแปลว่าราชสีห์เพราะอะไรถึงคนไม่เอาราชสีห์ไปบูชายัน มันสู้ไหม ไม่กัดตายเลยใช่ไหมถ้าแพะมันกัดคนไหม
ไม่กัด
ไม่กัดใช่ไหม ฉะนั้นเราเป็นแพะหรือเป็นราชสีห์
<laughs>
เป็นแพะหรือเป็นราชสีห์
ราชสีห์
ฮะ โอ้โหกว่าจะออกมาได้นี่ <laughs> ทำไมทำตาแบบนั้น ตาบอกบอกถึงความ มีความเชื่อมั่น และมีพละกำลังที่ไม่ยอมจำนนต่อบาป อกุศลกรรมอันชั่วร้ายใช่ไหมเป็นประดุจดังราชสีห์ ไม่มีใครเข้าราชสีห์ไปบูชายัญ ฉะนั้นหมู่สัตว์ทั้งหลายเนี่ยต้องเป็นดุจดังราชสีห์ ที่บอกว่า เออสิงโตกับราชสีห์เหมือนกันไหม ไม่เหมือน
ไม่เหมือน
สิงโตแปลว่ายังไม่ได้ฝึกตนเองถ้าเป็นราชสีห์ก็เรียกเป็นเจ้าป่าอยู่เหนือสิงโตไปอีก
อ๋อ เออต้องไปเขียนใหม่
อืม
ไม่ใช่หัวสิงโตแล้วต้องเป็นหัวราชสีห์
ราชสีห์ ถ้าเป็นสิงโตบางทีมันกลัวเขาไม่ได้เป็นเจ้าป่าอะไรเราวิ่งเต็มไปหมด แต่พอฝึกตัวไหนฝึกเป็นราชสีห์แล้วโอ้โหอาถรรพ์มากนอนยังไงยืนยังไงเดินยังไงคิดยังไงโอ้โหระมัดระวังมีสติสัมปชัญญะมากวันนี้ท่านนั่งนอนอยู่นี่นะ นอนแล้วก็จะกำหนดว่าขาหน้าวางตรงไหนขาหลังวางตรงไหน แล้วก็นับหน้าวางตรงไหนตัวเองตรงไหนหางวางตรงไหนกำหนดหมดแล้วก็หลับด้วยสติสัมปชัญญะ ขาขยับมันทำโทษโดยจะไม่กินอาหารห้าวัน หกวัน นี่เสียขาดสติสัมปชัญญะดีนะนี่ราชสีห์ฝึกตัวเองขนาดนั้นนะมันจึงเป็นเจ้าป่าได้ สิงโตทั่วไปมันไม่ได้ฝึก เลยไม่เรียกว่าเจ้าป่าฉะนั้นพวกเราต้องฝึกจนกลายเป็น
ราชสีห์
ราชสีห์ฝึกจนศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาจนแกล้วกล้าได้ฝึกได้ไหม ฝึกได้เป็นกำลังใจต้องฝึกเป็น เป็นหน้าที่ <laughs> นะฝึกได้เป็นกำลังใจเราเห็นบุคคลที่ฝึกได้มีพระพุทธเจ้าเป็นต้นใช่ไหมฝึกได้มนุษย์ที่ฝึกได้เป็นกำลังใจแล้วโอ้เราเป็นมนุษย์ต้องฝึกได้ ต้องฝึกก็เลยกลายเป็น
ราชสีห์
หน้าที่หน้าที่เราต้องฝึก
อ๋อ